สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองดู ฟีเจอร์ grease pencil ใน Blender 2.78 เพิ่มเติมกันนะครับ มันยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจด้วยการ ใส่กระดูกให้กับ ภาพวาด 2D ของเราได้ด้วยนะครับ เริ่มแรกผมก็จะ วาดมาสักรูปหนึ่งก่อนนะครับ ปรับ brush นิดนึง เราก็จะแยกชิ้นส่วนนะครับที่จะขยับ เช่นหัวก็อยู่ที่ layer หนึ่งนะครับ ตัวนะครับก็แยกชิ้นไปเลยนะครับ layer ใคร layer มัน เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่กระดูกนะเราก็จะขยับเป็น cut-out animation ได้นะครับ อันนี้ก็ส่วนสะโพกนะครับก็แยกออกมาอีก ส่วนต้นขานะครับก็แยกไปอีกชั้นหนึ่ง ยังไม่ลงสีนะครับ เดี๋ยวค่อยลงนะครับ เราก็มาใส่กระดูกก่อน ก็สร้างชิ้นกระดูกขึ้นมาเลย ตามตำแหน่งของชิ้นที่เราจะให้ขยับนะครับ วางกระดูกไปตรงจุดหมุนของมันเพื่อเวลาขยับมันจะได้สมจริง อันนี้ก็คือจะใส่กระดูกอยู่ในระนาบ 2 มิติเลยนะครับ ไม่ได้เป็น 3 มิติ ก็ใส่แบนๆอย่างนี้แหละ เสร็จแล้วปุ๊บก็ตั้งชื่อให้มันหน่อย เราจะได้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราหาไม่เจอ พอเสร็จแล้วก็ assign แต่ละ layer เข้ากับกระดูกแต่ละชิ้นนะครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะสามารถขยับแต่ละชิ้นได้ละ ไอ้ภาพวาดเราก็จะขยับตามแค่นี้เองง่ายมากนะครับ เราก็เริ่ม animate ได้เลย อันนี้ก็จะลอง เดินดูสักก้าวหนึ่งนะครับ animate ใช้ได้แล้วก็ค่อยมาลงสี ลงสีก็คือลงไปอยู่ใน layer เดียวกันกับแต่ละชิ้นเลย เพราะ พอมันอยู่ layer เดียวกันปุ๊บเนี่ย มันก็จะลิงก์กันไปโดยอัตโนมัตินะครับที่เรา animate ไว้มันก็จะขยับตามไปด้วยแค่นั้นเองไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม แค่ลงสีเสร็จมันก็ไปเลย ตอนลงก็ต้องเผื่อช่วงที่มัน overlap กันนิดนึงนะ เผื่อเวลามันขยับแล้วมันหลุด ช่วงข้อต่ออะไรเงี้ยครับ พอลงเสร็จแล้วมันก็ เกือบจบแล้วแหละจะส่งแค่นี้ก็ได้แต่ว่า มันก็ยังสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกอย่างเช่นตรงบริเวณแขนเสื้อตรงนี้นะครับที่เห็นว่าเวลาขยับแล้วมันเบี้ยวๆนะแล้วก็สามารถ ขยับใน grease pencil นะขยับให้มันเข้ารูปเข้ารอยได้นะโดยที่ animation หลักเราไม่เสียนะเราแค่ดัดแก้ secondary นะครับ ใส่IB เข้าไปด้วยมันจะได้ smooth ชิ้นอื่นก็เหมือนกันนะตรงอย่างตรงตัวก็ให้บิดนิดนึงนะ เหมือนเราสามารถ deform ทีหลังจากการขยับกระดูกได้นะครับหรืออย่างตรงข้อเท้านี่ที่มันขากางเกงมันเบี้ยวๆนะครับก็ ขยับช่วยนิดนึง ความเห็นของผมตอนนี้คือถ้าจะเข้า production จริงๆคงจะยังไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามัน ยังมีจุด บกพร่องหลายอย่างเช่นการ fill ยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะแต่ว่าสำหรับงานโปรเจกต์ส่วนตัวที่แบบ ทำสั้นๆอย่างนี้ถือว่ามีฟังก์ชันซึ่งช่วยงานเราได้เยอะเลยนะครับ ก็สนใจก็ลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะครับ Blender 2.78 วันนี้ก็สวัสดีครับ